เจริญพร ทุกท่านที่รับฟัง คลิปนี้เนาะวันนี้ตั้งคำถามว่าใครกันสมควรตาย เป็นคำถามที่อาจจะกระทบกระเทือนใจ ของทั้ง ฝ่ายที่รัก และเคารพ ท่านทั้งสอง ก่อนอื่นก็ขอร่วมไว้อาลัยกับ ญาติญาติ ของทั้งสองท่านด้วย ไม่มีความตั้งใจจะ ขุดคุยหรือตำหนิหรือซ้ำเติมทั้งสองท่านแต่อย่างใดเนาะเจตนาคือเอากรณีของทั้งสองท่านเป็น เรื่องที่เราจะศึกษาเรื่อง ธรรมะ แน่นอนว่า ทุกคนเกิดมาแล้ว ก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรม บางท่านอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนนั้นไม่ควรตาย คนนี้ไม่ควรตาย เขาควรอยู่กับเรานานๆแน่นอนคนที่รักเขา ชอบเขาเคารพศรัทธาเขา แต่ละท่านไม่ว่าจะเป็น ผู้กำกับ เบิ้ม หรือสารวัตรแบงค์ ที่ล่วงลับไป ก็ไม่อยากให้คนที่ตัวเองรักจากไปถูกไหม ส่วนคนที่ชิงชังคนที่โกรธเกลียด ก็อยากให้ไปนานๆอาจจะดีใจด้วยซ้ำไปที่ ทั้งคู่จากไปคำถามคือว่าใครล่ะที่สมควรตาย เรายอมรับได้ไหมว่าทุกคนเกิดมาแล้วต้องตายความตายเป็น จุดสุดท้ายของชีวิต เพราะเรามีการเกิดเราจะมีการตาย อันนี้เข้าใจตรงกันเนาะ เพราะฉะนั้น การตายจึงไม่ใช่เรื่องแปลกของแต่ละชีวิตหรือทุกๆชีวิตล้วนมีความตายเป็นที่สุด เราเดินหน้าไปสู่ความตายแต่จะตายแบบไหนจะตายแบบไรยังไง ตายเหมาะสมไม่เหมาะสมอันนั้นว่าอีกทีหนึ่ง เรามาดูกรณีแรก กรณีของท่านสารวัตรแบงค์ใช่ไหมซึ่งยอมรับหรือเชื่อกันว่าเป็นตำรวจน้ำดี ส่วนดีจริงไม่ดีจริงน่ะคนใกล้ชิดหรือตัวสารวัตรเองก็จะรู้ด้วยตนเอง ส่วนคนที่อยู่ไกลๆก็อาจจะแค่สังเกตแค่ได้ยินได้ฟัง แค่ อนุมานเอา ตามที่เขาเล่ามาหรือตามเท่าที่ข้อมูลที่เปิดเผยให้เราได้รับรู้รับทราบ โดยทั่วไปก็จะมองว่าสารวัตรแบงค์เป็นตำรวจน้ำดี หลายคนจึงมองว่าไม่สมควรตายสมควรจะอยู่ต่อไป ใช่ไหมเอ่ยแต่ต้องฟันธงไปว่า มันสมควรแก่กรรม พูดอย่างนี้เหมือนไปแช่งไม่ ท่านทั้งสองล่วงลับไปแล้ว อาตมาขออนุญาตยกตัวอย่างเรื่องราวในพุทธประวัติประกอบเพื่อจะให้เข้าใจเนาะ หลายท่านรู้จัก พระมหาโมคคัลลานะใช่ไหม ซึ่งท่านเป็นผู้มีฤทธิ์มาก เป็นผู้มีบุญเยอะ และก็เป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้า แต่แล้วแม้มีฤทธิ์มากมีบุญมากยังไงก็แล้วแต่ก็หลีกพ้นกฎแห่งกรรมไม่ได้ ภายหลัง ช่วงท้ายของชีวิตของท่านก็ถูกโจรไปทำร้ายนะตามราวีพยายามจะฆ่าท่านหลายครั้งหลายหน แต่ก็รอดมาได้ด้วยท่านมีอิทธิฤทธิ์ ภายหลังท่านพิจารณาดูแล้วว่ามันจวนตัวกรรมมันมาให้ผลละ หนียังไงก็ไม่พ้นก็เลยยอมให้โจรมันทุบเจียนตาย และท่านก็กำหนดรู้ว่าเวลาท่านหมดแล้ว ก็เลยกลับมาทูลลาพระเจ้าแล้วก็ นิพพานเข้าสู่พระนิพพานต่อไปก็คือในสภาพที่เรารับรู้คือการตายของท่านก็เกิดขึ้น คนก็สงสัยว่ามีฤทธิ์มากขนาดนั้นทำไมต้องตายเพราะโจรโอเคประเด็นคือท่านไม่ได้ตายเพราะโจรฆ่านะแต่เพราะกรรมมันมาตัดรอน อาจจะมองดูว่าไม่สมควรที่ท่านต้องตายแต่ถ้าพูดถึงอดีตกรรมที่ท่านเคยทำมาที่เคยไป ฆ่าพ่อแม่ตัวเอง ในอดีตชาติครั้งกันนู้นเลยนะเพราะถูกภรรยา ปั่นหัวเนาะหลอกลวงว่าไอ้ภรรยาเนี่ยถูกเบียดเบียนจากพ่อจากแม่อะไรเงี้ยสุดท้ายก็เลยต้องฆ่าทิ้ง ปลอมเป็นโจรและฆ่า คือเราแต่ละคนนั้น เกิดขึ้นเป็นไปตามอำนาจของกรรม แม้ในภพนี้ชาตินี้เราเป็นคนดีเราไม่รู้อดีตที่เราเคยทำมา สร้างมามีอะไร เรื่องนี้สำหรับคนที่เข้าใจเรื่องกฎกรรมหรือตระหนักเรื่องนี้ก็จะเข้าใจได้ไม่ยากว่า สารวัตร ได้รับผลกรรมที่ก่อ ส่วนกรรมดีก็อาจจะรอให้ผล ในภพชาติถัดไป ก็ต้องร่วมไว้อาลัยกับความดีหรือคนดีๆที่จากไป แต่สิ่งที่สำคัญสิ่งหนึ่งเลยที่เห็นภาพชัดก็คือ สารวัตรแบงค์จะเป็นเยี่ยงอย่างของคนดีๆ เป็นแบบอย่างของคนดีเขาเรียกว่าเป็น อนุสติ ให้คนประทับใจให้นึกถึงเป็นไอดอลของหลายๆคน เพราะว่าคนดีหนึ่งคนที่ลุกขึ้นมาทำการด้วยความกล้าหาญไม่เห็นแก่ อำนาจบาตรใหญ่ของเจ้าพ่อทั้งหลาย หรือรวมถึงผลประโยชน์ที่ล่อใจ มันเป็นอะไรที่ สะเทือนใจ มันเป็นอะไรที่ประทับใจ มันเป็นอะไรที่แบบให้พลังใจแก่คนทั้งหลาย ที่มีอีกหลายคนที่ต้องต่อกรกับสิ่งเหล่านี้ และระบบที่แหลกเหลว หรือมีปัญหาภายในก็ต้องอาศัยคนเหล่านี้คอยค้ำจุน คอย ช่วยเหลือ คอยรักษา คอยประคับประคอง เพราะฉะนั้นสารวัตรแบงค์เองก็เป็น คนที่คอย ทำให้สังคมที่มันฟอนเฟะเนี่ย ดีขึ้น แม้ท่านจะจากไป คุณงามความดีที่ฝากไว้กับโลกนี้ ที่ประทับใจผู้คน ยังคงอยู่ เสมือนหนึ่งว่าตัวท่านยังคงอยู่ และอาตมาเชื่อว่าถ้าท่านเป็นคนดีจริง ท่านก็ได้รับผล กรรม หรือว่ากุศลกรรมนะความดีนั้นในภพถัดไปแล้ว อาจจะมีความสุขมากมาย ยิ่งกว่าตอนที่เป็นมนุษย์ด้วยซ้ำไป สารวัตรแบงค์ ไม่ได้เลือกที่จะไปตาย แต่ด้วยอำนาจของกรรมจึงชักนำให้ต้องเจอสารภาพหรือเหตุการณ์ตรงนั้น อันนี้เราต้อง ยอมรับในแง่นั้น ส่วนใครจะเห็นแย้งหรือเห็นค้านนั่นเป็นสิทธิ์ของท่านนะ หรือจะตำหนิอาตมาที่หยิบเรื่องคนตายมาพูดก็ไม่ใช่ประเด็น นะก็สามารถพูดได้ ก็ไม่ว่ากันนะในส่วนของอีกท่านหนึ่งเนาะ ท่านผู้กำกับ อาตมาก็ไม่รู้จักทั้งสองท่านนะท่านผู้กำกับเองโดยเนื้อข่าวแล้ว ยอมรับหรือเชื่อกันว่า ทำการอัตวินิบาตกรรมก็คือฆ่าตัวตาย อาจจะด้วยความเครียด ด้วยการละอายในความผิด หรือด้วยเหตุผลต่างๆก็แล้วแต่ เจ้าตัวน่าจะรู้ดีเนาะส่วนคนอื่นก็อาจจะอธิบายว่าเป็นความเครียดสะสมหรือความรู้สึกผิด อะไรทำนองนั้นไป ในแง่หนึ่งท่านมีสิทธิ์ฆ่าตัวตาย แต่อีกแง่หนึ่งเป็นเรื่องของการ หนี ปัญหา หมายความว่าไงหมายความว่า ปัญหาชีวิตไม่ว่าหนักหนาแค่ไหนเนี่ยมันคือสิ่งที่จะมอบบทเรียนแก่เรา เป็นสิ่งที่จะให้เราได้เรียนรู้ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วหรือชีวิตมันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน พวกนี้คือทุกๆอย่างที่เข้ามาสู่ชีวิตเราไม่ว่าดีหรือร้าย ล้วนแต่ให้ ความเข้าใจชีวิต ให้พัฒนาการให้การเรียนรู้ชีวิตแก่เราทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นการที่เราไปตัดรอนชีวิตเองมันทำให้เราปิดโอกาสในการเรียนรู้ มันทำให้เราแสดงออกถึงความแบบ อ่อนแอ แต่ไม่เป็นไรแหละเดี๋ยวยังไงเสีย ท่านผู้กำกับเองก็มีโอกาสได้เรียนรู้ในภพถัดไปจากนี้เนาะ เมื่อเลือกที่ทำสิ่งนั้น ก็ต้องรับผลของกรรมของตัวเอง เพราะฉะนั้นถามว่าท่านสมควรตายไหม เอาจริงๆก็อาจจะสมควรตายตามที่ท่านเลือกแต่สำหรับคนที่รักก็อาจจะไม่บอกว่า ไม่บอกอย่างนั้นนะก็คือบอกว่าท่านไม่น่าตายนะน่าจะอยู่อะไรเงี้ยอยู่อาจจะมีประโยชน์ ถ้าท่านกลับเนื้อกลับตัวเนี่ยคือคนอนุมานว่าท่านเป็นตำรวจที่ไม่ดีเนาะตามเนื้อข่าวส่วนจะดีจริงไม่ดีจริงคนใกล้ชิด หรือตัวของท่านเองย่อมรู้ตัวเองดี อันนั้นเป็นสิ่งที่เราก็ต้องดูกันต่อไปเพราะเรื่องกรรมเป็นเรื่องลึกซึ้ง เราคนนอกอาจจะเพียงมองห่างๆหรือ อยู่แบบห่วงๆ <laughs> หรือมองในแบบเอาละมันเป็นของมันแบบนั้นก็ให้เข้าใจ แม้ว่า เราจะทำกรรมดีบ้าง ชั่วบ้าง บางครั้งก็อาจจะทำสิ่งที่ผิดพลาด บางครั้งอาจจะทำสิ่งที่ดีงาม จุดสำคัญก็คือ ยอมรับความจริง ไม่ว่าฝ่ายที่รู้สึกสูญเสีย ก็ต้องยอมรับความจริงว่าคนที่เรารัก จากไปแล้ว ถ้ารับไม่ได้ก็ต้องทุกข์ก็ต้องเสียใจก็ลำบากใจ หรือบางครั้งเราเจอปัญหาหนักๆใช่ไหม เกิดความเครียด ก็ต้องเริ่มยอมรับความจริงว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยของมัน ไม่มีเหตุมีปัจจัยก็ไม่เกิดยอมรับความจริงตรงนั้น เราก็จะได้ไม่ตัดสิน ฆ่าตัวตาย หรืออาจจะฆ่าคนอื่นได้ หรือทำให้ปัญหามันใหญ่โตทั้งๆที่แบบเรื่องมันไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้นเลย การติดคุกติดตาราง ในตอนแรกอาจจะรู้สึกเป็นทุกข์ใช่ไหมแต่พออยู่นานๆไปเราอาจจะ รับได้ไม่ใช่อาจจะมันจะทำใจรับได้เองนะโดยสภาพแล้วคือไม่ว่าเราเจอเรื่องเลวร้ายแค่ไหนหลายคนที่เป็นมะเร็ง พอผ่านช่วงระยะเวลาที่ทนทุกข์ทรมานได้ระดับหนึ่งระยะเวลาหนึ่งเขาเริ่มยอมรับว่าอ๋อมันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ หลายคนที่มีโรคเรื้อรัง ทีแรกยอมรับไม่ได้หลังๆก็เริ่มจะทำใจความรู้สึกทุกข์ทรมานตรงนั้นก็น้อยลงน้อยลงโดยลำดับ การที่เราเข้าใจความจริงของชีวิตหรือสัจธรรมเร็วเท่าไหร่ เรายิ่งจะปรับใจเรายิ่งจะทำใจหรือวางใจ ให้ อยู่กับเรื่องนั้นได้อย่างดีและก็มีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นแม้ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเลวร้าย มันก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาสามัญของสำหรับเรานะเช่นคนที่ เกิดมาครบ32ประการใช่ไหม แล้วอยู่ๆมาตาบอดอย่างเงี้ย พอตาบอดด้วยอุบัติเหตุเนี่ยก็ทุกข์ทรมาน แต่พอผ่านไปช่วงหนึ่งพอทำใจได้คิดได้ก็กลับมีความสุข อาตมามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเนาะเขาประสบอุบัติเหตุ ถูกรถไฟฟ้าทับขา ทีแรกเขาก็ทุกข์ใจเสียใจอยากฆ่าตัวตายนู่นนี่นั่นแต่พอเขาได้ศึกษาได้ทำความเข้าใจหรือเริ่มยอมรับกับมัน เรียกว่าเข้าใจชีวิตมากขึ้นเนี่ยเขาก็เติบโตมาพร้อมกับการที่ไม่มีขาทั้งสองข้าง เขาก็อยู่อย่างมีความสุขและเป็นกำลังใจกับผู้คน สถานการณ์มันไม่เลวร้ายหรอกถ้าเรายอมรับมันได้ ทำใจได้ที่พูดตรงนี้ไม่ได้หมายความว่า เราจะไม่ต้องทุกข์อะไรเลยและตราบใดเรามีกิเลสอยู่ยังมีความรักยังมีความหวงแหนอยู่เราก็เป็นทุกข์กับสิ่งที่เรารัก พุทธเจ้าบอกว่า ความทุกข์ เกิดจากความรัก ความโศก เกิดจากความรัก ถ้าละ ความรักเสียได้ ความโศกและความทุกข์ ย่อมไม่มี อยากพ้นทุกข์ ต้องละความรักความผูกพัน ความรักนี้หมายถึงสิเนหาเนาะ หมายถึงความรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ คนใดคนหนึ่งหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งแม้กระทั่งกายหรือใจของเราเอง ที่เราคิดว่าเป็นของเราเราควรละ โดยการฝึกฝนตัวเองให้เข้าใจชีวิต ขอเจริญพร